Garmin Forerunner 265 และ Garmin Forerunner 965 รุ่นไหนดีและต่างกันยังไง Garmin Forerunner 265 มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนแบบ AMOLED แบตเตอรี่ยาวนานสูงสุดถึง 13 วันในโหมด Smartwatch วิเคราะห์การเคลื่อนไหวขณะวิ่งอย่างต่อเนื่อง ช่วยคำนวณแรงที่ใช้ในการวิ่งแบบเรียลไทม์รองรับ GPS หลายคลื่นความถี่ ข้อมูลโหลดในการฝึกซ้อมที่ช่วยให้นักวิ่งในการรักษา balance Garmin Forerunner 965 มาพร้อมหน้าจอ AMOLED Display ขนาดใหญ่ขึ้น วิเคราะห์การเคลื่อนไหวขณะวิ่งอย่างต่อเนื่อง ช่วยคำนวณแรงที่ใช้ในการวิ่งแบบเรียลไทม์แผนที่สีแบบละเอียด เป็นตัวช่วยในการนำทาง ฟีเจอร์แสดงผลประมาณค่าความหนักของการฝึกซ้อมในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา Garmin Forerunner 265 ราคา 16,590 บาท และ Garmin Forerunner 965 ราคา 21,390 บาท สิทธิพิเศษสำหรับบัตรเครดิต KTC รับฟรีกระเป๋ารองเท้า 1 ใบมูลค่า 490 บาท หรือแลกรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด 15%